สวัสดีครับ โอเค ก็ในครั้งนี้นะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการตะลุยโจทย์นะครับ ในเรื่องของงานในการย้ายประจุ ซึ่งมันเป็นหัวข้อของศักย์ไฟฟ้านะในเรื่องของไฟฟ้าสถิตนะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูนะครับในข้อที่7เนี่ยมองแล้วยากไหมเนี่ยลองดูนะครับ เป็นลูกกลมๆนะครับ โลหะสักอันหนึ่งจากนั้นมีประจุอยู่ขนาด 10-9 คูลอมบ์นะครับกำหนดให้รัศมีใน5เซนติเมตรโจทย์ต้องการหาว่าถ้าเราจะย้ายนะครับวัตถุเนี่ยจากจุด B ไปที่จุด A จาก B ไปที่ A เนี่ยจะมีงานในการย้ายประจุเนี่ยเท่ากับกี่จูลนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งจากบทที่นักเรียนได้เรียนผ่านมานะครับ ก็จะทราบว่างานในการย้ายประจุเนี่ยมันก็คือตัวนี้นะครับ W จาก B ไปที่ A เนี่ยเท่ากับ Q delta V มาจากไหนมาจากการพิสูจน์นะครับออกมานะ ซึ่งบนกระดานนะครับ เขียนเตรียมไว้ให้หมดแล้ว ได้อะไรบ้างนะครับ ก็คือเราจะเห็นนะครับว่าที่จุด B กับจุด A เนี่ยศักย์ไฟฟ้ามันต่างกันนะเราเริ่มต้นจากจุดไหนเนี่ยตัวนั้นเป็นจุดอ้างอิงนะครับ ซึ่งศักย์มันจะน้อยเหมือนกับที่ดูในคลิปนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเป็นการย้ายวัตถุจากพื้นไปที่ความสูงนะครับ A เนี่ยจะเห็นว่าที่จุดข้างบนเนี่ยจะมีศักย์มากกว่านะครับ เราจะใช้มากลบกับน้อย อันนี้เช่นกันนะครับ เมื่อเราเขียนเป็นตัวเดลต้าเนี่ยเราก็คือจะใช้เป็นตัวที่มากนะที่นี้ก็คือย้ายจาก B ไป A เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้เป็น VA นะครับเป็นตัวตั้ง นะมองเห็นไหม VA ลบกับ VB นะครับจะใช้เป็น A ลบ B เพราะว่า A เนี่ยมากกว่า B จากนั้นเราก็คิดนะครับแยกออกมาทีละตัว โดยที่ใช้สมการนะครับจาก ศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุนะครับระยะห่าง R เนี่ยก็คือ KQ ส่วนด้วย R เราก็ได้นะครับเราแทนค่าเข้าไปเนี่ย Q ตัวนี้ก็คือใช้ 10กำลังลบ9นะครับในการแทนค่าเข้าไป จะได้เป็นตัวเลขออกมาก็คือ 90 ของ A เนี่ยจุดนี้คือมี 90 โวลต์นะครับของ B ก็คือมี ขนาดของมันก็คือเป็น 22.5 โวลต์ จากนั้นเราก็มิกนะครับเข้าไปในสมการของเราที่เราสนใจ ก็จะได้ว่างานในการย้ายประจุนะครับจากจุด B ไปที่จุด A เนี่ยจะมีนะครับขนาดอยู่ที่ณที่นี้คือย้ายประจุนะครับ2คูณ10ลบ12แล้วก็มาใช้นะครับเป็นตัว Q ณที่นี้นะจากนั้นใช้ 90 ลบกับ 22.5 นะครับออกมากลายเป็น 1.35 คูณ 10กำลังลบ10 จูลคือคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้นที่เอามาสอนอันนี้ณที่นี้ก็คือว่ามองแล้วเนี่ยเหมือนจะเอ๊ะมันระยะเยอะแยะนะครับ มันจะยากหรือเปล่า แต่ในความเป็นจริงแล้วเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะครับ โอเค ลองศึกษาดูแล้วกันนะ